อืมวิ่ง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  เฮ้ย <laughs> ฟ้าเฉย อันนี้เน็ตใช่ไหม <laughs> เลยบอกอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ เล็งเฉยๆรู้สิมันกดผิดไงมันเกี่ยวกับเน็ต เนี่ยเน็ต เน็ต <laughs> ค้าง ยอมใจเน็ตเลย airdrop มันจะทะลุ airdrop ปะวะ วิ่งเลย airdrop ครับผมอ่าไปเลย เลี้ยวกลับเร็วมากอะ เจอคนนะครับผม โอ้เดินไวมาก เอ้าวับเลย เฮ้ยทะลุต้นไม้แล้วก็ warp ไปเฉย เฮ้ย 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 warp ยิงอะไรอ่ะ เฮ้ยทะลุต้นไม้ ตาไม่ฝาดแล้วเนี่ย น่าจะเน็ตจริงๆมา แล้วเมื่อเจอผู้เล่นที่เน็ตปิงคุณจะเป็นยังไง ยอมตอมใจเน็ตเลย โอ้โหยิงเฉียง <laughs> ภูมิใจเหลือเกิน อยู่ตรงวง ไอวอลมันก็ไอวอลปกติเปล่าวะ เพราะไอวอลสีปกติอะ แล้วเจาะแล้วก็ว้าไปว้ามาครับผม งัดหัวได้แต่ไม่งัดไม่ได้ครับผม พูดสี่ทำยังไงนะผม คนสีมันสีมันเน็ตมันปิง อุ้ย เอาแล้วหนึ่ง บ้าไปแล้ว โอ้ย จบ แค่นี้ก็พอ ไงอ่ะสีนอนดิ ฮะ สี โอ้ เจ๋งสุดๆไปเลย มันคืออะไรอ่ะ อันต่อตัวก็คือสไปเดอร์แมน ทำยังไงวะ สีสีลองลองเต้นดิลองเต้นดิ เนี่ยมันยิงไม่รู้ไม่ได้ เฮ้ยเห็นคนลอยบินได้ ไม่เคยเห็น ครั้งแรกอะเนี่ย เนี่ย ไม่รู้ ลืมกดพิมพ์แป๊บ ตอนกินอะไรก็ข้าวหน้าเนื้อ สี่บนนั้นก่อนนะ คน มาดู คนมาดู เฮ้ย เป็นอะไรวะเนี่ย สี่ร้อยได้ ของหวายใครมันปิด ใครปิดพี่ชาย สี่ขึ้นไปได้ยังไง มาก แมวอย่ามา มาดูเร็ว เป็นคนไทยบินได้ เฮ้ยสี่สี่เดี๋ยวตกโอ้แล้วเอาใหม่ดิ ถ้าคนจริงๆปีนขึ้นไปได้น่าจะดีกว่า เอาใหม่ <laughs> เอาใหม่เลย เอาใหม่ตั้งแต่ต้นเลย เฮ้ย ดูวิธีการปีนนะครับผมเขาฝึกมาจากวัดเส้าหลินนะ วิธีการปีน ซี เอ็ม ก็น่าจะเคยขึ้น ยิงยิงยิงให้ยิงให้ เออยิงให้ยิงให้ยิงให้ <laughs> ดับหลายเพื่อน เออเราไปเราไป อ้าวเอ้ยอ้าวรีบ รีบเกิน เฮ้ย ไปอ่ะเหรอ โอ้ บ๊ายบาย จบแล้ว บาย เฮ้ยเรามานั่งเรามาขับรถกัน เออจังหวัดเชียงใหม่เออเอาไม่เอาไม่อยากดูรถยกรถกะ ยกล้อเออ รถยกล้อเออ เออ เฮ้ยให้เขาขับดิเฮ้ยให้พี่ให้ฮาร์ดขับดิเออโอเค ฮาร์ดยกเลย ฮาร์ดฮาร์ดเอาเลยเอาเลยเอาเลย เฮ้ย ยกแล้วยกแล้วเฮ้ยเฮ้ย เอาใหม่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  แอบขอนานๆดิยกล้อนานๆดิ เออยกนานเลยยกนานเลย จะไหวเปล่าเอ้ยเอ้ยยกแล้วยกแล้วเฮ้ย อืม เท้าคนนี่ทะลุออกมาข้างนอกเลย <laughs> เท้าฮาร์ดทะลุออกมาข้างนอก <laughs> รองเท้าแตะ รองเท้าเดี๋ยวคันเร่งตรงไหนเนี่ยเอ้ย เออรถพังรถพังเหรอ นี่นี่นี่ เอา เอาไต่ขึ้นมาเฉย สวัสดีฮะ <laughs> นี่วับขึ้นมาได้ ชุบชวับชุบ ครับ พี่พี่ระวังนะ พี่พี่ต้องกดเร่งแล้วก็กดเบรกพี่ เร่งแล้วเบรกเร่งแล้วเบรก เร่งแล้วเบรกไปเรื่อยๆ อันนี้ข้างนอกมันจะไม่ได้พี่ยกเว้นข้างในพี่ ทำไมทำไมอีกข้างหนึ่งล้อไม่เท่ากันวะ <laughs> ยังพี่ยังยังติดพื้นเอ้ยยกแล้วเฮ้ยพี่ยกยกสูงแล้วพี่ เฮ้ย โอ้ตืดปุ้ม
นี้คลิปก็จบแล้วนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ